สวัสดีค่ะพบกันอีกแล้วนะคะกับช่องโคมพันตุลาการเช้านี้มาดูน้องแมวกินข้าวค่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบมาสิบตัวแล้วค่ะไปกินข้าวลูกเร็วๆขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจช่องโคมพันตุลากันขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้องนี่ค่ะ มากินข้าวค่ะแมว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  แมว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 มากินข้าวลูกเร็ว แมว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  แมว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 มากินข้าวลูก มากินข้าวเร็วมากินข้าวเร็วมากินข้าวครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบแมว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  แมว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  มากินข้าวเร็วลูกเร็วแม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 วอ่ะแมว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  นี่ค่ะขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจค่ะแมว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  อ่ะแมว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  น่ารักน่าเอ็นดูมากเลยค่ะนี่ค่ะสุดยอดเลยค่ะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะขอบคุณมากๆเลยนะคะ นี่ค่ะน้องแมวตัวกระเปียกกระเปียกมากินข้าวนี่ค่ะ
บ่ที่
น่ารักมากเลยค่ะ
อืม เห็น เออเขายายตีประกาศนะว่าส่งเงินแล้วตรวจนะ
แมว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 มากินข้าวลูกมามากินข้าวแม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 วอ่ะแมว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 
หอบผ้าห่มไปน้ำแล้วก็ไปไว้รอมุมนั้นรอ อันนั้นก็เอาดีกว่าเอาเอามา
ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้อง พบกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ